สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาคุยกัน ถึงที่กำลังเป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งกำลังเป็นข่าวดังมาก เลื่อนไปตรงไหนเลื่อนไปตรงไหนก็เจอนะคะทุกคนก็คือข่าวน้องดิวกับพี่ลินนะคะ ที่พี่ Ladda ออกมาพูดวันนี้ก็อยากจะบอกน้องดิวว่าอย่าเหมารวมนะคะน้องดิว คนที่อยู่ต่างประเทศทุกคนนี่เขาไม่ได้ขายอย่างว่าเหมือนที่น้องดิวคิดนะคะ ก็คือเรื่องของเขาสองคนนี้ทุกคนก็คงจะรู้กันหมดแล้วนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ระหว่างพี่ลินกับน้องดิวแต่ว่า Ladda จะไม่พูดถึงตรงนั้น แต่ที่พูดจะออกมาพูดวันนี้ก็คือ ข้อที่น้องดิวพูดว่าอ่าพวกคุณอยู่นอร์เวย์คุณขายอย่างว่าเหรอหรือว่าไปขายข้าวมันไก่ข้าวขาหมู มีแค่มีขายจริงค่ะน้องดิวมีขายจริงข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ต้องเข้ามาดูในอ่าคลิป ซึ่งช่วงเทศกาลที่มีงานนะคะ มีงานเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าที่เบวิก มีงานไทยแฟร์ที่ออสโล งานไทยแฟร์ที่อ่าสตาวางเงหรือที่อื่นๆอีกหลายเมืองนะคะน้องดิวเขาจะขายกันจนรวยนะคะ แล้วก็มีน้องบางคนเปิดเปิดบองขึ้นมาขายของ เปิดรถขายของนี่ จนกระทั่งว่าได้ซื้อบ้านด้วยเงินสด แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะน้องดิว ที่พูดนี่ก็ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น แต่พี่ลินก็สงสารนะคะ พูดในฐานะก็ตอนนี้พี่ลินเขาก็อยู่เมืองเดียวกัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านเรานี่นะคะเขาก็ทำงานอยู่ที่เมืองนี้ แต่ว่าวันนั้นเราจะขอเข้าไปเยี่ยม แต่ว่าเขายังไม่ตอบพี่แกอาจจะยังไม่ว่างหรือไงอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้กำลังใจนะคะ ก็สู้ๆนะคะพี่ลิน ก็คือว่าอ่าก็บอกน้องดิวว่า เขาไม่ได้ปัจจุบันนี้นะคะน้องดิวคนไทยในนอร์เวย์อยู่ประมาณ สามหมื่น up นะคะ สามหมื่น กว่าคนขึ้นนะคะน้องดิวทั่วนอร์เวย์นี่นะคะเขาก็มาทำมาหากินกันต่างๆ นานาไปค่ะ ก็คือบางคนก็เป็นพยาบาลก็มี เป็นทำงานเป็นครูทำงานส่วนตัวเปิดบริษัท แล้วก็ขายอาหาร ซึ่งอาหารก็มีจริงนะคะ ใครเปิดร้านอาหารไทยในนอร์เวย์ได้รวยหมดค่ะ สามารถรวยเก็บเงินได้ไวมากนะคะ อาหารไทย ตอนนี้ฝรั่งรู้จักดีมากเลยนะคะน้องดิวรู้จักดีมากนะคะ ก็พูดในฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยู่ในนอร์เวย์นะคะ ทุกคนพูดแทนคนไทยที่ Ladda ก็คิดว่าทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปนี้ที่เขาพูดแล้วนะคะ วันนั้นแกก็คงจะโมโหน่ะ คงจะโมโหพี่ลินมากนั่นแหละดูท่าเราก็ไม่รู้นะ อันนั้นเป็นเรื่องของเขาสองคนนะคะ แต่เราจะพูดเฉพาะเรื่องที่เขาบอกว่า คนไทยไปอยู่นอร์เวย์ไปขาย ไปขายนั่นเหรอใช่ไหมคะ หรือว่าไปขายข้าวมันไก่ข้าวขาหมู มีจริงค่ะข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก็มีจริงในช่วงงานเทศกาลต่างๆ แล้วก็ขายโวลุ่นอย่างวิรดานี่ก็เคยขายโวลุ่นขายหมูปิ้ง ขายหมูย่าง ขายไก่ทอด ขายก๋วยเตี๋ยวผัด เราขายจริงนะคะ เราขายจริง แต่ไม่ได้ขายอย่างว่าค่ะ เราก็พูดแทนคนที่เขาขายจริงอย่างเรานี่นะคะ เราขายช่วงเทศกาลต่างๆ นานานะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ขายก็ขายเฉพาะช่วงมีงาน ปัจจุบันเปิดร้านขายจักรค่ะ ร้านขายจักรแล้วก็ เย็บผ้าใบเรือ ซึ่งถ้าใครอยากจะเห็นก็เข้าไปชมได้ใน Ladda pa tour นะคะ ซึ่งลงการเย็บผ้าใบเรือ การอ่าการต่างๆนานา การปริ้นเอาผ้าใบเรือด้วยเครื่อง ซึ่ง Ladda ลงให้ชมไว้มากมายหลายคลิปนะคะ ก็ทำอยู่นะคะ ก็จะได้เห็นว่าเออเขาอยู่เมืองนอกเขาก็ไม่ใช่ว่าจะมาอยู่เฉยๆหรือว่าขายอย่างว่าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาทำงานจริงๆก็มี แต่ก่อนก็ทำงานซึ่งออกตั้งแต่ตีห้าค่ะขับมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ตากหิมะออกไป ก็ไม่ใช่จะสบายนักนะคะ ก็กว่าจะกว่าจะได้ใบขับขี่รถยนต์ก็ยากอยู่ คือน้องยิวอาจจะยังไม่เคยมาเห็นชีวิตของคนไทยในนอร์เวย์นะคะพี่ Ladda ลงให้ดูแล้วนะคะ เข้าไปดูได้ใน Ladda pa tour จะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในนอร์เวย์ ช่วงมีเห็ดก็จะไปเก็บเห็ด ช่วงมีปลาก็จะไปตกปลา ช่วงมีงานเทศกาลต่างๆ ก็จะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ให้เห็นความเป็นอยู่ของคนไทยในนอร์เวย์นะคะ ก็พูดแทนคนไทยได้ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า สามหมื่น กว่าคนนะคะ สามหมื่น อัพขึ้นในนอร์เวย์ปัจจุบันนี้คนไทยมาอยู่เยอะมากนะคะทุกคน ทั้งที่มาหางานทำมาตามสามี มากับพ่อแม่อะไรประมาณนี้ สามหมื่น อัพนะคะ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะในนอร์เวย์ และทุกคนก็ต่างเรียนรู้ต่างพยายามศึกษาจนได้งานดีๆ บางคนก็ได้งานดีนะคะ ได้งานดี ถ้าอยู่ที่นี่ชีวิตความเป็นอยู่เขาก็ดีด้วยก็คือเขาจะดูแล ถ้าเราเป็นคนของเขาประเทศนี้แล้ว เขาจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือ ถ้า เกษียณแล้วมีมีเงินมีเงินบำนาญกินแน่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอย้ำว่าทุกคนไม่ไม่ใช่เฉพาะคนไทย คนประเทศอื่นที่อพยพอพยพเข้ามาอยู่ในนอร์เวย์ก็เหมือนกัน ก็มีเงินใช้เมื่อตอนแก่นะคะ มีใช้ แต่ ต้อง หกสิบเจ็ด ไปแล้วคุณจะได้เป็นเงินบำนาญที่ปกตินะคะ ได้ได้เจ็ด หกสิบเจ็ด ปีนะคะ คนที่นี่สามารถทำงานได้ถึง หกสิบเจ็ด ปี หรือจนกว่าคุณจะทำไม่ไหวเขาก็ให้ทำนะคะ แต่ว่าคนเรานะคะ หกสิบ หก เอ่อ หกสิบ กว่าปีนี้ก็ต้องหยุดแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้เอาเวลาของเราไปพักผ่อน ช่วงเวลาของเราอาจจะเหลือไม่มากนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องพักผ่อนกันนะคะ Ladda ก็ถึงไปอยู่ไทยหกเดือน อยู่ที่นี่หกเดือนไงคะ ก็สลับกันไป ไปไปมามาเพื่อที่จะได้กินบำนาญของเขาจริงๆ คือหกสิบเจ็ดนะคะ ปัจจุบันนี้เลื่อนขึ้นเป็นหกสิบเจ็ดแล้วค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วยังหกสิบห้าอยู่เลยนะคะทุกคน ก็ ก็นี่แหละค่ะ ก็อยากจะมาพูดข้อนี้ว่าไม่ใช่มาขายอย่างว่าอย่างเดียว มาทำงานจริงๆก็มี มีเยอะด้วยค่ะทุกคน ต่างคนต่างหาที่จะทำงานเพื่อจะเอาดิ้นรนกันอยู่รอด ต่อสู้กับหิมะหน้าหนาวก็จะหนาวมากก็จะเห็นนะคะว่าหิมะมันจะมาแรงมากนะคะ แต่เราดีหน่อยเรามีโอกาสดี อ่า ช่วงหิมะก็จะหนีไปอยู่ไทยค่ะ เท่ากับหนีหนาวไปอยู่ไทยนะคะ ช่วงซัมเมอร์อากาศดีก็จะกลับมาที่นี่ค่ะทุกคน ก็ใครที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่ก็แชร์ไปนะคะ แชร์ออกไปเพื่อจะให้คนที่ยังไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรอยู่ที่นอร์เวย์กันนะคะทุกคน เพื่อนๆแชร์ออกไปให้เขาทราบกันนะคะว่าเราทำงานจริงก็มีนะคะทุกคน เราทำงานจริงเย็บผ้าใบจริงทำจริงทุกอย่าง เขาจะได้ไม่เข้าใจผิดว่ามาอยู่เพื่อขายอย่างว่าอย่างเดียวมันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ พูดแทนคนไทยอีกหลายๆคนนะคะ ในฐานะที่ Ladda อยู่นอร์เวย์นะคะทุกคน ก็ก็บอกแค่นี้นะคะ ก็เพื่อนๆทราบแล้วก็แชร์ต่อกันไปนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเออเรามาอยู่ที่นี่ สามหมื่นกว่าคนนี่ก็ต่างคนต่างหางานทำกันไป แล้วแต่ว่าคนคนนั้นจะมีความสามารถประเภทใดนะคะ ทำร้านอาหารก็มีหลายร้าน ซึ่งเขาทำแล้วจนรวยนะคะ ทำร้านอาหารอย่างเมืองเรานี่เมืองที่เราอยู่นี่นะคะ ทำไปหลายร้านก็รวยกันไปหลายร้านแล้วค่ะ แค่มีวองนะคะ มีรถอย่างเงี้ย รถขายอาหาร รถทรัคนี่คะ ขายไปก็จนรวยแล้วนะคะทุกคน ขายไปจนรวยแล้ว ก็ฝากกดติดตาม Ladda ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มาถึงท้ายสุดวันนี้นะคะพี่ลิน น้องดิวเขายอมจ่ายแล้ว แต่ให้พี่ลินลงไปเอาที่ศาลนะคะ ไปเอาที่ศาลก็ไปจบกันที่ศาล พี่ลินก็หาทางไปเอาแล้วกันค่ะ สามล้านก็ต้องเอาค่ะพี่ลิน สามล้านก็ต้องเอานะคะ แล้วก็ไปทำสัญญาให้เขาจะได้จบๆไปนะคะ น้องดิวก็จ่ายแล้วก็จะได้รวยๆยิ่งขึ้นนะคะ รวยๆยิ่งขึ้น เจริญเจริญขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ว่ากันไป ก็เขาให้ไปคนเดียวด้วยค่ะพี่ลิน พี่ลินก็ต้องไปดูนะคะว่าจะไปแบบไหนยังไง เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่ลินสู้ๆค่ะ นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แชร์ออกไปให้หน่อยนะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าเราไม่ได้ทำอย่างว่าจริงๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ